สวัสดีค่ะ พี่ลีนะคะ dealer โครงการซิมปันสุขนะคะ จังหวัดระยองสาขาบ้านฉางนะคะ กระจิบข่าวเรื่องนี้ต้องขยาย โอเคค่ะนะคะ เรามาเมาส์กันว่านะคะ ส่วนมากเลยเนาะถ้า เราไปชวนใคร ส่วนมากเขาจะบอกว่าไม่ว่าง ไม่มีเวลา แต่นี่แหละสิ่งที่พี่ลีอยากจะบอกว่า ถ้าทุกวันนี้คุณทำงานแล้วคุณไม่มีเวลาเลย มันเหมาะมากกับการที่จะเข้ามาโครงการปันสุขของเรานะคะ เพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาทุกอย่างแหละ พี่ลีรู้แหละว่าทุกอย่างทุกคนก็ต้องยึดติดกับว่างานที่เคยทำเนาะเพราะว่ามันเป็นรายได้ประจำพี่ลีก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนลาออกจากงานนะจ๊ะที่รักจ๋าแต่ว่าโครงการเมืองปันสุขของเรา มันสามารถทำควบคู่กับงานประจำของคุณได้ แล้วถ้าวันหนึ่งมันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเพิ่มกระเป๋าเงินอีกกระเป๋าหนึ่งขึ้นมา ได้เทียบเท่ากับในเวลาที่เราทำงานไป 8 ชั่วโมง แต่วันนี้มันจะดีกว่าไหมคะที่รักจ๋า ถ้าเรามีโครงการดีๆ มีงานทำที่มั่นคง ถามพี่ลีว่ามันจะมั่นคงยังไงคะพี่ลี หนึ่งเลยนะคะที่รักจ๋านะคะ ที่พี่ลีบอกว่าทำไมมันถึงจะมั่นคงก็คือ มันเป็นศูนย์บริการออนไลน์นะคะ เป็นเครือข่ายของค่ายฟิลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราสามารถจดลิขสิทธิ์เข้ามาแค่ 1,675 บาทนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นค่าเช่าร้าน เอาพูดง่ายๆว่าเป็นค่าเช่าที่ดินเนาะ ถ้าการที่เราจะไปขายของตลาดนัด เราก็ไปจ่ายรายวันนะ วันละ100อย่างที่พี่ลีอยู่อะไปขายสตาร์วันละ400ไปขายตลาดนัดธรรมดาวันละ100เงี้ย คิดดูสิ แต่ในโครงการเมืองปันสุขของเรานะคะ ให้เพื่อนๆจดลิขสิทธิ์เข้ามาแค่ 1,675 บาทเท่านั้น แต่สิทธิพิเศษของเพื่อนๆจะได้มันได้รับมากกว่านั้นเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ เรามีตลาดปันสุขนะคะ เรามีตลาดรองรับสำหรับเพื่อนที่ว่าชอบค้าขายนะคะ เข้ามาขายของกันได้เลยนะคะ ถ้าเป็นพลเมืองของโครงการเมืองปันสุขแล้วนะคะ แค่จดลิขสิทธิ์อย่างที่พี่ลีบอกเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันทีหลัง แต่สิ่งที่เพื่อนเข้ามาปุ๊บนะคะหนึ่งเลยเพื่อนจะได้สิทธิ์เลยค่ะ เข้ารับการอบรมนะคะ เป็นตัวแทนเครือข่ายมือถือสัญญาณฟิลนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนศูนย์บริการย้ายค่ายได้เติมเงินได้ ลงทะเบียนซิมได้ทำทุกอย่างได้เหมือนที่ช็อปอื่นๆเขาทำกันนะคะ แต่มันแตกต่างตรงที่ว่าช็อปของเรานะคะ สามารถขยายสาขามีรายได้ กระซิบเบาๆนะคะ เดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> นะคะ มันแตกต่างตรงนี้แล้วเพื่อนถามมาว่า พี่ลีเราจะสู้เขาได้ไหมพี่ลีอยากให้ล้างคำนี้ออกไปเลยค่ะคำว่าสู้เขาได้ไหมพี่ลีไม่อยากให้เอามาใช้กับโครงการปันสุขเนาะเพราะว่าเราโครงการปันสุขเราเกิดขึ้นมาไม่ได้มาแข่งใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่ว่าจะมาแย่งตำแหน่งอะไรของใครนะคะ เพราะฉะนั้นโครงการปันสุขของเราเกิดขึ้นมาเพราะว่าบอสเต๋บอสใหญ่ใจดี มีวิธีพา dealer รวยคือท่านมองเห็นนะคะ วิสัยทัศน์ท่านแบบโอ้โหไกลมาก คือท่านอยากให้ช่วยเหลือคนไทยนะคะ ที่ไม่มีโอกาส อย่างพี่ลีคนหนึ่งแหละที่ได้รับโอกาสตรงนี้มาพี่ลีก็เลยปลื้มมากแบบหัวใจพองโตมาก คือเราจบแค่ป.4 อ่ะแต่เรามีสิทธิ์ได้เข้ามาร่วมโครงการปันสุขโดยที่เขาไม่ต้องถามวุฒิบัตรวุฒิการศึกษาอะไรเลยนะคะมันดีตรงนี้แล้วที่สำคัญเลยนะจ๊ะที่รักจ๋าใครก็สามารถเข้ามาโครงการปันสุขได้แล้วยิ่งแบบสถานะแบบเนี้ย โควิดมารอบแล้วรอบเล่าเราไม่รู้หรอกว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกกี่ปีแล้วมันจะดีกว่าไหมคะถ้าวันนี้โครงการปันสุขทำให้เพื่อนๆมีรายได้เทียบเท่ากับปริญญาตรีหรือเทียบเท่ากับที่เพื่อนต้องใช้เวลาไป8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงโดยการนั่งอยู่บ้านชิลๆอย่างพี่ลีเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะพี่ลีก็เลยอยากจะแนะนำแล้วที่เพื่อนถามมาว่า มันจะอยู่แบบนานไหมอะคะพี่ลีแล้วสัญญาณอะไรเป็นไงพี่ลีอยากให้ตัดนะคะแล้วพี่ลีบอกก่อนว่าเฟสนี้นะคะพี่ลีไม่ได้ชวนให้เพื่อนมาใช้ซิมหรือพี่ลีไม่ได้เอาซิมมาขายให้เพื่อนนะคะแต่เฟสนี้พี่ลีมาเชิญเพื่อนเข้ามาเป็น dealer นะคะมาเป็นศูนย์จำหน่ายแบบสัญญาณเป็นเหมือน shop อะเราจะได้เป็นเจ้าของ shop อะไรพูดประมาณนี้แหละเนาะที่เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันเนาะพี่ลีไม่ได้ชวนคุณว่าเฮ้ยเข้ามาทดลองซิมดีนู่นนั่นเพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาเรื่องว่าสัญญาณมันจะดีไหม ไอ้โทรได้ไหม พี่ลีอยากจะบอกว่าพี่ลีตอนนี้นะโทรศัพท์เครื่องนี้ของพี่ลีเป็นซิมฟินทั้งสองเครื่องนะคะแล้วก็3เบอร์ของพี่ลีอันนี้ที่ไลฟ์สดอยู่นี่ก็เป็นของฟินนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนมั่นใจได้ค่ะว่าจะใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ลีเมื่อวานนี้พี่ลีก็ไปเลิก สัญญากับค่ายเก่ามาแต่เขาบอกว่าอย่าเลิกอย่าเลิกเลยนะอย่าละอย่าละแต่ยังไม่เลิกกัน <laughs> ก็โดยการที่ดูแลเขาไปก่อนนะเลี้ยงดูเขาไปก่อนนะเดือนละ10 บาทเองอะไรประมาณนี้ก็โอเคยังเลี้ยงได้อยู่ยังเลี้ยงได้อยู่นี่แหละค่ะก็เลยอ่ะรักษาใจเขาไว้หน่อยเดือนละ10 บาท ค่ายเก่าค่ายเก่านะคะแต่พี่ดีอยากจะบอกว่าให้เราตัดปัญหาตรงนั้นถ้าน้องๆอยากมีรายได้กับโครงการเมืองปันสุขของเราจริงๆนะคะโฟกัสเรื่องรายได้ค่ะที่รักจ๋าเราอย่าไปโฟกัสเรื่องว่าโอ๊ยจะมีเสากี่ต้นไม่ต้องไปถามค่ะนะคะเขาจะมีเสากี่ต้นอย่าลืมนะคะคุณน้องขาเขาจดทะเบียนนะคะเป็น150 ล้านเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นเราจดทะเบียน 1,675 บาทเราไม่ต้องไปถามถึงค่ะคนที่กลัวคือเจ้าของบริษัทที่เขาจะกลัวเราว่าเราจะทำงานได้ไหมนะคะเราไม่ต้องไปกลัวว่าบริษัทจะอยู่ได้กี่ปีนะจ๊ะที่รักจ๋านะคะและมันที่สำคัญเลยนะวันนี้ไม่ว่าเพื่อนจะทำงานอะไรอยู่จะขายอะไรอยู่เพื่อนสามารถเข้ามาร่วมโครงการปันสุขของเราได้โดยที่ไม่เสียงานประจำเลยจ้ะที่รักจ๋านะคะเอาที่สบายใจเอาที่สะดวกเลยจ้ะบอสเต๋ของเราไฟเขียวเอาเป็นว่าพลเมืองของปันสุขของเราชอบแบบไหนบอสจัดให้นะคะบอสไม่มีขัดใจเอาที่สบายใจเลยนะจ๊ะแต่ว่าซิมของเราเนี่ยซิมของโครงการปันสุขเนี่ยมันเป็นปุ่มมีปุ่มกดเงินเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมากมายนะคะว่ามันจะนั่นนี่นั่นไหมแต่อยากให้เพื่อนเปิดใจเข้ามาก่อนเราต้องลองมาใช้ด้วยตัวเองถึงพี่ลีจะบอกไปว่าอุ้ยสัญญาณดีเวอร์ดีนั่นดีนี่ ถ้าเพื่อนไม่เชื่อถ้ายังไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองต่อให้10พี่ลีนะคะพูดไปเพื่อนก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นจดลิขสิทธิ์เข้ามาก่อนจะที่รักจ๋านะคะแล้วก็เข้ามาลองใช้มาลองทำลองนู่นนี่นั่นอยู่เราไม่ต้องไปสนใจค่ะที่รักจ๋านะคะว่าโครงการเขาจะมีเสากี่ต้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราเคยใช้สัญญาณทั่วๆไปเราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเขามีเสากี่ต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเข้ามาเป็นอันเนี้ยเราเข้ามาเป็นเจ้าแบบว่าเขาเรียกอะไรเจ้าของโมบายอะค่ะเราต้องมาช่วยกันดูแลนะมาช่วยกันเช็คระบบว่า ร้านของเราอยู่ตรงไหนอยู่ที่นั่นที่นี่มันสัญญาณจะดีไหมนะคะเรามาช่วยกันตรงนี้ค่ะหน้าที่ของ dealer นะคะเราไม่ต้องไปตรวจสอบเขามีฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้วค่ะไอ้เครือข่ายสัญญาณอะไรก็ปล่อยเป็นหน้าที่ฝ่ายนึงเข้าไปนะคะฝ่ายของเราก็คือเข้ามาเป็น dealer มีหน้าที่ขยายสาขาเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะโดยการออกมาบอกต่อนะคะแล้วก็นี่แหละรายได้ของเราก็คือจากการขยายสาขาเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของ dealer เลยโพสต์แชร์ไลค์แค่นี้ ง่ายๆทำได้ไหมคะที่รักจ๋า ได้ <laughs> นะคะแล้วก็ที่ถามมาว่า พี่ลีแล้ว <coughs> ถ้าหนูสมัครเข้ามาเนี่ยหนูจดลิขสิทธิ์เข้ามา 1,675 เนี่ยแต่หนูไม่อยากเป็นหนูไม่อยากทำแบบว่าเป็นเจ้าของโมบายค่ะแต่ว่าหนูอยากมาขายของหรือว่าอยากมาอะไรเงี้ยเพราะหนูขายของหนูถนัดแบบนี้ได้เลยจ้ะที่รักจ๋านะคะจัดไปนะจัดไปเลยเราถนัดแบบไหนเราทำแบบนั้นเพราะว่าบอสของเราบอกแล้วว่าขอให้ทุกคนที่เข้ามาในเมืองปันสุขของเราพลเมืองทุกคนจะต้องอยู่แบบมีความสุขนะคะจะไม่ขัดใจนะคะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบค้าค้าใครชอบขายขายใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นตัวแทนใครอยากเป็นตัวแทนส่งนะคะใครชอบลงทุนก็มาลงทุนกับโครงการปันสุขของเราเรามี box set มีอะไรให้ท่านลงทุนสำหรับนักลงทุนนะจ๊ะอันนี้พูดได้เลยว่าย้ายเงินจากที่นึงมาวางไว้ที่นึงนะคะนั่งดูชิลๆถ้าไม่ชอบทำงานก็มาเป็นลงทุนมาเป็นนักลงทุนกับโครงการปันสุขของเรานะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนสหกรณ์ของเรามาลงทุนนะคะสิ้นปีก็รับเงินปันผลไปโอเคไหมจ๊ะที่รักจ๋า ง่ายๆแค่นี้เองค่ะมันมีแต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกว่ามันได้มากกว่า คำว่าธุรกิจนะคะมันได้มากกว่าคำว่าธุรกิจก็คือการเป็นครอบครัวครอบครัวปันสุขของเราพี่ดีจะบอกเลยนะคะไม่มีคำว่าพ่อทีมพี่ทีมไม่มีคำว่าอัพยอดนู่นนี่นั่นไม่ต้องมีนะคะที่รักจ๋าเพราะฉะนั้นทุกคนในครอบครัวปันสุขของเราจะมีแต่การแบ่งปันแล้วก็มีแต่การให้ไม่มีคำว่าคู่แข่งนะคะจะมีแค่ว่าพี่น้องร่วมในครอบครัวเดียวกันโครงการปันสุขเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าเราโฟกัสเรื่องไหนเราก็จะได้แบบนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นโอกาสที่จะมีรายได้ถามก่อนว่าทุกคนทุกวันเนี้ยมีรายได้พอใช้กันแล้วหรือยังแต่ถ้าคุณมองหาโอกาสที่อยากมีรายได้พี่ดีก็อยากให้คุณเปิดใจเข้ามาร่วมโครงการปันสุขช่วยแชร์หน่อยนะจ๊ะที่รักจ๋าคุณคำนึงช่วยแชร์โพสต์พี่ลีด้วยนะเผื่อใครที่แบบว่า หนึ่งแชร์ของคุณเท่ากับว่าอาจจะมีอีกเป็นร้อยคนที่เขารอรับโอกาสว่าเขาอยากจะทำธุรกิจแต่ว่ามีทุนน้อยเขายังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนเพราะว่า เมืองปันสุขของเราเพิ่งจะเปิดมาได้แค่11เดือนเนาะคนอาจจะยังไม่รู้จักเยอะเพราะฉะนั้นช่วยแชร์หน่อยนะจ๊ะที่รักจ๋าเผื่อเราจะได้เปิดโอกาสอย่างเราไม่สนใจไม่เป็นไรค่ะแต่แค่เราแชร์นี่ก็เท่ากับทำบุญแล้วนะคะได้บุญด้วยเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่เขากำลังตกงานหรือว่ากำลังท้อแท้แต่มีเงินก้อนสุดท้ายอยู่แต่ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะพี่ลีก็แนะนำว่า ให้เปิดใจนะคะเข้ามาร่วมกับโครงการปันสุขของเรามาจับจองที่ไว้ก่อนจ้ะที่รักจ๋าแล้วก็ค่อยเข้ามาแล้วค่อยคิดก็ได้ว่าเราจะเริ่มต้นเป็นเจ้าของโมบายหรือเราจะเริ่มต้นเป็นพ่อค้าหรือเราจะเริ่มต้นเป็นผู้ช็อปเป็นอะไรก็อีกอย่างนึงแต่อยากให้เปิดโอกาสนะคะเพราะว่าเราจะได้เข้ามาเรียนรู้ฟรีนะคะในระบบของเราเรียนฟรีหมดเลยนะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะฉะนั้นอย่าช้าค่ะเพราะว่าโอกาสนะมันไม่ได้มาบ่อยๆมันมาเคาะหน้าบ้านของคุณวันนี้ถ้าใครเห็นไลฟ์พี่ลีหรือว่าเพื่อนๆที่เขาไลฟ์กันนะแสดงว่าคุณโชคดีแล้วค่ะที่จะได้รับโอกาสเพราะคุณคือผู้โชคดีที่ได้เปิดการมองเห็นก่อนคนอื่นใช่ไหมคะอีกหลายร้อยพันคนที่เขาไม่มีทีวีที่เขาแบบว่าไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็ที่สำคัญเลยโอกาสที่เราได้รับอ่ะ เราสามารถแบ่งปันได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินนะจ๊ะที่รักจ๋าบางคนเขาบอกว่าต้องรอให้มีเงินก่อนเราค่อยแบ่งปันไม่ต้องเลยนะอย่างพี่ลีเนี่ยพี่ลีไม่ได้มีแบบว่าเงินแจกคนนู้นคนนี้แต่พี่ลีมีรอยยิ้มตื่นเช้ามาพี่ลีก็ยิ้มให้การให้มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเงินหรือต้องเป็นสิ่งของนะคะที่รักจ๋าการให้ก็คือการแบ่งปันแบบนี้แหละอย่างเพื่อนๆเข้ามารู้จักพี่ลีปุ๊บพี่ลีมาไลฟ์สดบอกโครงการแบบนี้อยู่นะเนี่ยเพื่อนก็สามารถแบ่งปันไปได้เลยนะคะนี่คือการแบ่งปันแล้วก็เป็นบุญใหญ่ด้วยนะถ้าเราเปิดโอกาสให้ใครคนนึงอาจจะ100 คนมี1คนที่เข้ามาร่วมโครงการแล้วชีวิตเขาดีขึ้นนะคะเท่ากับคุณได้เปิดโอกาสให้1คน มีชีวิตใหม่เนี้ยคุณก็ได้บุญแล้วใช่ไหมคะอาจจะเป็น100 คน200 คนจะกี่คนก็ช่างที่เขาเปิดใจเข้ามาแล้วได้รับสิ่งที่เรานำเสนอให้เขาไปนะคะนี่แหละค่ะสุดท้ายนะคะพี่ลีก็อยากจะบอกว่าการถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างมันคนเราอ่ะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้เพื่อนจะทำอะไรอยู่ทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะสามารถเข้ามาร่วมโครงการได้เลยนะคะแล้วยิ่งดีกว่านั้นนะจ๊ะที่รักจ๋าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มีสินค้าขายของอยู่แล้วนะคะสามารถเข้ามาร่วมโครงการของเราได้แบบโอ้โหอลังการงานสร้างจะบอกว่าต่อไปถ้าแบบว่าตลาด Marketplace เราเปิดแล้วนะคะ เข้าง่ายนะคะเข้ามารีวิวสินค้าเข้ามาขายของเข้ามาโพสต์มาไลฟ์มาคุยกันมาเมาส์กันได้24ชั่วโมงจ้ะที่รักจ๋าสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะ ใครที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะจ๊ะรีบเข้ามาจับจองเรียกว่าจองที่ดินแล้วกันมันฟังดูแล้ว happy หน่อยเนาะเหมือนกับว่าโอ้โหต่อไปเนี้ยอาจจะแพงกว่าทองหล่อนะจ๊ะตลาดปันสุขของเราอาจจะค่าเช่าแพงกว่าทองหล่อนะจ๊ะเพราะว่าเราสามารถเป็นได้ทั้งตลาดค้าส่งและค้าปลีกเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำการค้าที่ชอบค้าขายแต่ไม่ชอบที่จะเป็นเจ้าของโมบายไม่ชอบเติมเงินไม่ชอบนู่นนี่นั่นท่านก็เข้ามาเป็นผู้ขายอย่างที่พี่ลีบอกนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ถนัดขายแต่อยากมีเงินอยากมีรายได้เข้ามาเป็นเจ้าของ mobile shop จ้ะนะคะมารับเติมเงินให้ลูกค้ามาดูแลสาขามาแบบ โอ้ยเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่าถ้าวันนี้เราเจอบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งอะค่ะ แต่พี่ลีต้องเดินไปตักบ่อน้ำทุกวันทุกวันอะมันก็จะเหนื่อยเนาะแต่วันนี้พี่ลีก็เลยออกมาเช่นนี่แหละ ที่สิ่งที่พี่ลีทำอยู่นะคือการต่อท่อน้ำของพี่ลีถ้ามีเพื่อนคนไหนสนใจร่วมสมัครเข้ากับโครงการของพี่ลีพี่ลีก็เหมือนกับว่าได้ท่อวันละหน่อยได้วันละเซนก็ยังดีเนาะ1 คน 1 เซนแต่อีกปี2 ปีอ่ะแล้วถ้าท่อน้ำมันนั้นอ่ะพี่ลีต่อมาถึงบ้านพี่ลีอ่ะพี่ลีก็แค่เปิดก๊อกเองเห็นไหมมันไม่มีอะไรที่ว่าจะสำเร็จภายใน1 วันนะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะฉะนั้นเราอย่าไปโฟกัสว่าอุ้ยทำไมคนนั้นเขาแบบเข้ามา3 เดือนแล้วเขาได้แบบนี้เขาสำเร็จไวเราไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นแต่ให้มองว่าก่อนที่เขาจะมีรายได้แบบเนี้ยเขาผ่านอะไรมากันบ้างแล้วเขาผ่านการถูกปฏิเสธมาเท่าไหร่นะคะกว่าที่เขาจะมีวันนี้กว่าที่เขาจะมีรายได้แบบนี้ให้มองย้อนกลับไปว่าเขาทำอะไรมาก่อนนะคะเหมือนกันค่ะวันนี้ที่เพื่อนๆบอกว่าโทรมาบอกพี่ลีว่าพี่ลีคะเนี่ย ขนาดหนูแบบไปแนะนำเพื่อนเพื่อนบอกว่า คิดดูก่อน แค่คนแรกเขาก็ปฏิเสธหนูนี่ไงคะพี่ลีกำลังจะบอกว่าแค่หนูเจอแบบว่า เขาเรียกอะไรอะไม้จิ้มฟันอันเล็กๆมาสะกิดแขนเรานิดเดียวหนูก็เจ็บแล้วเหรอหนูท้อแล้วเหรอนี่มันยังไม่ใช่จ้ะ ก่อนที่เราเห็นว่าคนนู้นอุ๊ยเขาประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นนะคะเราอย่าไปมองแค่จุดนี้ค่ะเราต้องย้อนกลับไปว่าโหเขาผ่านอะไรมากันบ้างกว่าเขาจะมีวันนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ง่ายๆค่ะบันไดมี7 ขั้นเนี่ยกว่าเราจะผ่านไปแต่ละขั้นอย่างน้อยขั้นแรกละเจอคนในครอบครัวของเราละใช่ไหมส่วนมากเลยพี่ลีไม่รู้ว่าคนอื่นจะเจอไหมแต่พี่ลีเลยทำอะไรมาก็ช่างคนในครอบครัวไม่เคยเห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแบบว่าไปน้อยใจคนในครอบครัวของเรานะคะเพราะว่าเขารู้จักเรามาตั้งแต่เกิดนะแล้วซึ่งที่ผ่านมาเราทำมาเยอะกันมากเราอาจจะยังไม่ทำอะไรที่เป็นผลสำเร็จที่ให้เขาแบบว่าเห็นว่ามันโอเคไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีโอกาสทำในสิ่งที่ทำให้เขาสามารถเห็นได้อย่างน้อยพี่ลีเนี่ย ทำไมพี่ลีกล้าออกมาพูดพี่ลีเข้ามาโครงการนี้นะคะได้4 เดือนเนี้ยพี่ลีสามารถสร้างรายได้ 60,000 กว่าบาทในขณะที่พี่ลีลงทุนไปแค่ 1,500 บาทนี่ไงแค่นี้มันก็การันตีให้ที่พี่ลีจะกล้าออกมาบอกต่อแล้วถ้าทุกคนเข้ามาทำแบบที่ในระบบเนาะในโครงการปันสุขจะทำงานกันตามระบบนะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาแล้วทำตามในระบบไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำไม่ได้ว่าจะไม่มีรายได้นอกจากว่าเพื่อนเข้ามาแล้ว จะไม่เข้ามาแบบเรียนรู้นะคะคนที่อยากมีรายได้ก็ต้องพร้อมที่จะเข้ามาเรียนรู้นะคะถึงแม้ว่าเราจะเก่งจากที่ไหนมาก็ช่างนะคะแต่พี่ลีอยากให้เก็บความรู้ที่เรามีใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะคะแล้วเข้ามาโครงการเมืองปันสุข เข้ามาโครงการเมืองปันสุขแล้วเรามารับความรู้ใหม่ๆเราอาจจะรู้แล้วแต่มันก็มาเพิ่มเติมเหมือนกับว่าเป็นการปัดสนิมใช่ไหมคะอย่างเรารู้แหละว่ามีดโกนใบนี้นะสองคมนี้มันใช้ทำอะไรอ่ะเรารู้แล้วว่าโกนหนวดดีโอเคเลยแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกไหมเนี่ยค่ะเป็นการต่อยอดเนาะเพราะฉะนั้นความรู้ไม่มีสิ้นสุดแค่อย่าหยุดการเรียนรู้นะจ๊ะที่รักจ๋าเราพี่ลีรู้แหละว่ากว่าทุกคนจะผ่านมาถึงวันนี้ได้โดยเฉพาะเป็นแม่ค้าอย่างพี่ลีแหละผ่านมาแบบโห ทุกสินค้าอย่างที่พี่ลีบอกนะเพราะฉะนั้นเจ็บมาก็เยอะแต่เราใช้ความเจ็บปวดที่เราผ่านมาอย่าเอามาใช้เป็นการปิดกั้นตัวเองปิดโอกาสตัวเองที่จะให้รับสิ่งใหม่ๆใช่ไหมคะ อย่าให้ความล้มเหลวในอดีตของเรามาปิดกั้นที่เราจะเปิดยอมรับสิ่งใหม่ๆใช่ไหมคะบางคนก็บอกเฮ้ยพี่ลีหนูเคยทำแบบนี้มาแล้วนะใช่ค่ะคุณทำแบบนั้นมาแล้วแต่มันไม่ใช่แบบนี้ไงคะที่รักจ๋านะคะลองเปิดใจอีกสักครั้งให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งเพื่อเรายอมเหนื่อยอีก1ปี2ปีถ้ามันไม่โอเคเราก็แค่เดินย้อนกลับมาที่เดิมแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะคะแบบเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมมันไม่เสียพี่ลีถึงบอกว่าบางคนบอกว่าโหหนูเคยทำแล้วแบบนี้ หนูเคยทำแล้วแบบนั้น แต่พี่ลีอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆทำมามันอาจจะยังไม่ใช่ของเราเนาะแล้วพี่ลีอยากจะบอกเลยว่า ไม่ว่าอะไรก็ช่างถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรามองเข้าไปอย่างสมมุติว่าพี่ลีมาเสนอเนี่ยมาจับจองพื้นที่นะคะจองลิขสิทธิ์ที่ดินนะคะในตลาดโครงการปันสุขของเราจองล็อกไว้เพื่อมาจำหน่ายสินค้ามาจองล็อกไว้เพื่อเราจะมาอยู่อะไรเงี้ยถ้าเพื่อนมองไปว่า อุ๊ย 1,675มันแพงมากเลยค่ะพี่ลีอันนี้ก็แสดงว่ามันไม่เหมาะกับหนูละนะคะเราก็มองข้ามผ่านไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่ได้สร้างเพื่อเรานะคะมันอาจจะมีบางสิ่งที่สร้างเพื่อเราเพราะฉะนั้นอันไหนเหมือนกันพี่ลีไปซื้อของตลาดนัดเงี้ยพี่ลีจะเอาตัวเองเป็นทัดฐานเลยว่า ถ้าร้านนี้บอกว่าแพงทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าต้นทุนมันมาเท่าไหร่เท่าไหร่เรารู้อยู่แล้วอ่ะเราก็ โอเคเขาอาจจะรับมาต่างที่ต่างร้านเขาอาจจะรับมาแพงอย่างเราเคยรับมา50 บาทเราก็มาขายได้79 89ขายได้ใช่ไหมคะแต่เขาอาจจะรับมา80เขาก็เลยต้องมาขาย120 99มันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นสินค้าทุกอย่างนะคะถ้าเรามองเห็น ถ้าเราชอบมันก็ใช่ที่เขาสร้างมาไว้สำหรับเราเพราะฉะนั้นต่อให้แอปเปิลลูกนี้เขาขายลูกละ1 บาท แต่พี่ลีไม่ชอบกินอะถามว่า1 บาทแพงสำหรับพี่ลีไหมแพงค่ะเพราะเราไม่รู้จะซื้อมาทำไมนี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่า อะไรก็ช่างนะคะถ้าเรามองแล้วเราไม่ get ถ้าเรามองแล้วเราไม่รู้สึกไม่ happy อุ้ยไม่ได้อยากเข้าใกล้ก็แสดงว่าสิ่งนั้นเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อเรานะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะฉะนั้นไม่ต้องนอยหรือไม่ต้องน้อยใจอะไรใครทั้งสิ้นค่ะแต่เอาใจตัวเองเป็นหลัก เอาใจตัวเองมาตรฐานเราไม่ต้องไปบินแข่งกับใครค่ะเราไม่ต้องแบบไปบินสูงเท่าใครขอให้บินสุดใจที่เรามีแค่นี้ก็พอนะคะถามใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรเราไม่ต้องไปถามคนข้างบ้านนะ ถ้าเราไปถามเขาว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ลีชวนมาทำโครงการเมืองปันสุขเนี่ย เธอเห็นด้วยไหมข้างบ้านเขาไม่รู้จักจ้ะที่รักจ๋าเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโครงการเมืองปันสุขคืออะไรเขาก็จะบอกว่า ไม่อะ ไม่รู้ไม่ดีก็เพราะเขาไม่รู้ไงคะแล้วเราก็ไม่ต้องไปโกรธเขาด้วยนะเพราะเขาไม่รู้ว่าโครงการเมืองปันสุขของเราคืออะไรอยากรู้โครงการเมืองปันสุขก็ต้องถามสาวปันสุขนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะอยากรู้ยาคูรสชาติเป็นไงก็ต้องไปถามสาวยาคูเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่ามัวไปนั่งถามคนนู้นคนนี้ถามใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการมีรายได้ต้องการมีงานทำไหมต้องการอะไรไหมถามตัวเองเลยค่ะแล้วตอบตัวเองอย่างพี่ลีถามตัวเองตลอดพี่ลีจะไม่ถามใครพี่ลีมองแล้วว่าโอ้อนาคตเราเห็นนะพูดแล้วลิ้นฟัน <laughs> พูดแล้วลิ้นพันพูดแล้วมันอ่ะ <laughs> มีความรู้สึกว่าทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะต้องถามคนอื่นทำไมคะถามใจเราเพราะว่าถามคนอื่นถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วเราเข้ามาแล้วมันไม่ดีอ่ะเราจะเสียความรู้สึกไหมสู้เราเอาใจของเราเข้ามาเต็มๆเลยค่ะแล้วเราก็บอกสู้สู้กับมันสู้ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำสู้กับสิ่งที่เรายังไม่รู้แต่เขาเปิดโอกาสให้เราเข้ามาเรียนรู้แล้วเราจะไม่สนใจเหรอใช่ไหมนี่แหละค่ะอย่างน้อยพี่ลีอยากให้ทุกคนเปิดใจเข้ามาก่อนนะคะเปิดใจตัวเราค่ะไม่ต้องไปเปิดใจคนอื่นเลยในเฟสแรกนี้เปิดใจตัวเองแล้วก้าวเข้ามานะคะโอเคค่ะแล้วพี่ลีก็จะบอกว่าการเข้ามาจดลิขสิทธิ์วันนี้ เพื่อนๆจะได้รับอะไรบ้างนะคะพี่ลีอยากจะบอกว่าจดลิขสิทธิ์ไป 1,675 บาทเนี่ยเพื่อนไม่ได้เสียเปล่าจ้ะเท่ากับเราได้ที่ดินเปล่าๆด้วยซ้ำนะคะอย่างน้อยเลยก็คือใน1แพ็กเกจที่จดเข้ามาปุ๊บนะคะก็จะได้ซิมการ์ดฟรีนะคะพร้อมเบอร์โทร ฟรีนะคะขอย้ำว่าซิมการ์ดฟรีพร้อมเบอร์โทรเบอร์โทรก็คือจะเป็นกุญแจนะคะเป็นกุญแจที่จะไขเข้ามาในเมืองปันสุขของเราแล้วก็สามารถเข้าไปได้ทุกห้องเลยห้องการเรียนรู้ของเราจะมีทุกอย่างเลยนะคะเริ่มต้นเลยถ้าใครอยากจะเข้ามาในรูปแบบของพี่ลีขาหนูอยากเข้ามาเป็นเจ้าของโมบายค่ะจัดไปนะคะหนึ่งเลยนะคะเพื่อนเข้ามาเสร็จเลยหนึ่งสิ่งแรกที่ต้องเข้ามาเลย คือสมัครปุ๊บลงทะเบียนซิมปั๊บนะคะแล้วก็เข้ามาในห้อง Master Card เรานะคะจะมีห้องเรียนแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรปเตรียมใช่ไหมปอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยป.1อะไรอย่างงี้แหละเนาะเข้ามาเรียนรู้ในระบบ Master Card ของเราก่อนในห้อง Master Card นี่คือถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆตั้งใจที่จะเข้ามามีรายได้แล้วก็ตั้งใจที่จะมาเอาความรู้เพื่อมาสร้างรายได้นะคะทุกคนก็ต้องทำแบบนี้นะคะหนึ่งเลยเข้ามาเรียนรู้นะคะในห้อง Master Card ของเราแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเพื่อนสามารถเรียนได้ตลอดเวลาเรียนย้อนแล้วย้อนอีกดูแล้วดูอีกได้เพราะว่าเขาจัดระบบไว้เป็นวิดีโอให้เราดูทุกอย่างทำตามทุกอย่างเนาะแค่นี้ง่ายๆค่ะแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าพยายามเข้าห้องประชุมนะคะ ถามว่ามันจำเป็นไหมคะพี่ลีเข้าห้องประชุม ถามพี่ลีพี่ลีบอกจำเป็นนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราเปรียบเทียบตัวเราเป็นถ่านอยู่ก้อนนึงถ่านสองก้อนอย่างเงี้ย ก้อนสีเหลืองนี่มันกำลังแบบติดไฟในขณะพี่ลีกำลังติดไฟเงี้ยในเหมือนกับว่าน้องกำลังเข้ามาแล้วไฟลุกโชติช่วงเลยเพราะว่ามีความแรงแบบเราอยากเข้ามาไงใช่ไหมคือไฟมันกำลังโชติช่วงอยู่แต่กับอีกก้อนนึงถ่านมันกำลังจะดับอะ แล้วมีกองไฟอยู่สองกอง กองทางซ้ายโอ้โหไฟกำลังลุกอยู่ตลอดเลยกับกองทางขวาพร้อมที่จะเป็นขี้เถ้ากำลังมอดถามว่าตัวเราจะไปอยู่กองไหนคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเข้าห้องประชุมก็คือถ้าเราไม่เข้าห้องเรานั่งอยู่นิ่งๆ ไฟที่มันลุกโชติช่วงเนี่ยมันก็จะรอวันดับนะคะขี้เถ้ามันก็จะกลบไปแบบนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องเข้าห้องประชุมต้องเข้าไปฟังไปนู่นนี่เพื่อไปเติมไฟให้ตัวเองค่ะแล้วถ้าเราเอาตัวเองโยนเข้าไปในกองไฟที่มันลุกโชติช่วงตลอดอ่ะ ถ่านเราก็ไม่มีวันดับเพราะฉะนั้นความอยากรู้ความอยากเห็นความอยากทำของเรามันจะมีอยู่ไม่หยุดแต่ถ้าวันไหนถ้าเราออกไปนั่งอยู่นอกห้องนั่งอยู่หน้าบ้านชิลๆแบบไม่สนใจใครจะอะไรก็แล้วแต่ ไฟมันก็จะดับจากวันแรกที่หนูสมัครเข้ามาว่าหนูต้องการมาเป็นเจ้าของโมบายนู่นนี่นั่นนะแต่มันจะค่อยๆดับไปนะคะแล้วมันจะไม่เห็นผลเพราะว่าการที่มันจะเห็นผลทำให้หนูอยากกระตือรือร้นต่อไปก็คือรายได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าหนูไม่เข้ามาเรียนรู้ในระบบหนูก็ไม่สามารถที่จะนำพารายได้เข้ามาได้หนูมันก็จะทำให้หนูแบบมอดลงไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อยากทำเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งแรกที่พี่ลีอยากจะแนะนำก็คือการเรียนรู้นะคะเรียนรู้ในระบบว่าเขาทำงานกันแบบไหนเขามีรายได้แบบไหนนั่นแหละค่ะมันจะต่อยอดทำให้ไฟของหนูลุกขึ้นตลอดนะคะเหมือนพี่ลี4 เดือนนะพี่ลีบอกเลยว่า ไม่มีวันไหนที่ไฟพี่ลีมอดนะแต่มันก็อาจจะมีแบบบางๆบ้างแต่พี่ลีก็จะต้องรีบลุกมันขึ้นมานะคะและนี่คือเหตุผลว่าห้องประชุมสำคัญไหมเราที่สำคัญเลยเราทำงานกันแบบว่าใช้ระบบเป็นคานผ่อนแรงเรานะคะโดยที่เพื่อนบางคนบอกว่าหนูพร้อมที่จะเข้ามาเป็น dealer แต่ถ้าหนูไม่มีสาขาแล้วพี่ลีนี่ไงคะก็เหตุผลเอาไปข้อหนึ่งมาเหมือนเดิมเลยคือเข้ามาเรียนรู้แล้วเราจะรู้ว่าเราจะได้สาขามาจากไหนมาแบบไหนใน4 step 7หลักของเรานะคะถ้าทุกคนทำเหมือนกันจะเห็นผลเหมือนกันทุกวันเราอาจจะไม่ได้เท่าเขาแต่แค่เราไม่หยุดเดินนะคะวันหนึ่งเราก็ถึงเส้นชัยไหมดูกระต่ายกับเต่าสิกระต่ายชะล่าใจอุ้ยเล่นรถนั่นนั่นเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงเห็นไหมเต่าเขาไม่สนใจค่ะเดินไปเดินมาถึงก่อนเห็นไหมคะนี่แหละง่ายๆห้องประชุมสำคัญชะไหนสำคัญค่ะคือมันเป็นกองไฟสำหรับให้เราเลือก ที่ว่าจะเติมไฟของเราได้ทุกวันนะคะ โอเคนะคะ แล้วที่สำคัญเลย เมื่อกี้พี่ลีพูดถึงไหนละแพ็กเกจเนาะ เอามาพูดกันถึงแพ็กเกจดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะบ่าย 2เดี๋ยวต้องเข้าห้องประชุมแล้วเหลือเวลาอีก15นาทีนะ แพ็กเกจหนึ่งเลยนะคะที่เพื่อนจะได้นะคะ 1,675 บาทเนี่ยเพื่อนจะได้อะไรบ้างแพ็กเกจแรกก็คือเป็นแบบแถมให้นะ แถมเพราะว่าไอ้ค่า 1,675 นั่นเป็นค่าจดลิขสิทธิ์นะจ๊ะที่รักขอย้ำนะค่าจดลิขสิทธิ์เป็นค่าเช่าที่ดินของเรานะคะไม่ใช่ค่าสินค้าใดๆทั้งสิ้นแต่บอสเตใจดีค่ะมอบให้เลยแพ็กเกจแรกก็คือ A ชุด A ก็เป็นน้ำแร่สเปรย์น้ำแร่นะคะเอาไว้ฉีดหน้าเด้งเนี่ย ยกหน้าอย่างเงี้ยหน้า V-shape อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แพ็กเกจ2ก็คือจะได้เสื้อแบบที่พี่ลีใส่เลยนะคะทั้งสีขาวสีดำแล้วก็มีโปโลอีก1ตัวมีหมวกให้2ใบนะคะหมวกไม่ได้เอามาโชว์อีกแล้วเนาะมีหมวกให้2ใบนะคะแล้วก็แพ็กเกจ3นะคะเพื่อนๆเลือกเอาเลยว่าจะเอาแพ็กเกจไหนแพ็กเกจ3นี่ก็จะได้ค่าเติมเงิน1,000 บาทกลับเข้าไปในซิมนะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตใช้ฟรี1เดือนนะคะแต่2แพ็กเกจที่พูดถึงผ่านมานั่นจะไม่มีค่าเติมเงินจะไม่มีอินเทอร์เน็ตให้นะคะเป็นซิมพร้อมโทรนะคะเพื่อนไปเลือกแพ็กเกจได้ตามใจชอบที่จะเติมเงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็แพ็กเกจ3ถ้าใครแบบว่าไม่อยากได้เสื้อได้หมวกไม่อยากได้น้ำแร่ก็มาเอาแพ็กเกจเติมเงินนะคะเพราะว่าค่าโทร 1,000 บาท กับอินเทอร์เน็ต4 เมกให้ใช้ฟรี1เดือนนะคะอินเทอร์เน็ตฟรี1เดือนนะคะแต่ซิมใช้ตลอดชีวิตนะถ้ารักษาสิทธิ์อยู่นะจ๊ะรักษาสิทธิ์ซิมก็คือเดือนละ50 บาทเหมือนกับว่าเรารักษาหน้าร้านของเราไว้ละค่ะค่าเช่ารายเดือนเนาะง่ายๆนะคะแค่นี้เองแต่ถ้าให้พี่ลีแนะนำพี่ลีแนะนำเซต2นะคะเซต B คือมีเสื้อมีหมวกคือเราพร้อมที่จะออกไปลุยได้ลุยงานได้เลยอะค่ะมันพร้อมมันสะดวกแล้วที่สำคัญเราไม่ต้องพูดเยอะ เราใส่เสื้อตัวนี้ไปซึ่งเขาตอนนี้โฆษณาเยอะแล้วเขาก็จะเห็นละว่าเฮ้ยคนนี้ทำฟิลนี่นาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบว่าที่ล่อสายตาที่คนจะเข้ามาหาเราง่ายขึ้นเนาะพอพี่ลีตอนนี้พี่ลีก็มีนโยบายอยู่นะว่าจะไปนั่ง ตลาดนัดอยู่แต่เดี๋ยวก่อน เอาไว้เขาบอกว่าวันอังคารคนเยอะเดี๋ยวเราไปวันที่คนเยอะที่สุดดีกว่าเดี๋ยวไปวันคนน้อยแล้วเราจะท้อนี่ไงพี่ลีก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปในกองขี้เถ้าอะไรเงี้ยวันไหนที่เรารู้ว่ามันไฟลุกโชติช่วงเราก็จะไปวันนั้นมันจะได้มีคนเห็นเยอะแค่เขาเห็นเยอะถึงไม่สนใจก็ไม่เป็นไรแต่ทำหน้าที่ของเรานะคะหน้าที่ของพี่ลีก็คือหน้าที่ dealer ก็คือการออกมาบอกต่อแล้วก็มาบอกต่อนี่มันคือหน้าที่ของพี่ลีนะคะแต่ใครจะเห็นด้วยใครจะสมัครไหมใครอยากทำไหมนั่นคือปัญหาของเขานะคะไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะที่รักค่ะเราไม่ต้องไปกลัวถ้าเราจะแนะนำสิ่งดีๆต่อกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวว่า เขาจะโกรธเราไหมเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรช่างเขา ช่างเขานะคะเรื่องของเราคือเรามีหน้าที่บอกต่อเพราะในเมื่อถ้าเราคิดว่าสิ่งที่ดีๆที่เรามอบให้กับเพื่อนๆเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเราไม่ต้องไปกลัวค่ะแล้วนะคะเขาเรียกอะไรนะ ทองแท้ไม่กลัวไฟใช่ไหม โอกาสมักให้กับคนที่เปิดใจก่อนเสมอ โอกาสมักจะเกิดกับคนที่กล้าเท่านั้นนะคะ อย่างที่พี่ลีบอกเนาะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ขอแค่เพื่อนอย่าหยุดการเรียนรู้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาฟังนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปผ่านมาก็ช่างนะคะ รับได้หมดนะสำหรับวันนี้พี่ลี dealer โครงการเมืองปันสุขนะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็คำพูดได้นะคะ พี่ลีอาจจะพูดไปกระทบใจของใครที่ทำให้ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามพี่ลีก็ขอโทษมาณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้พี่ลีลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย